พัฒครับชื่อเล่นชื่อพัฒชื่อจริงชื่อพัฒนาเกณฑ์ขุนทศครับเป็นครูสอนเซิร์ฟอยู่ที่นี่ครับผม ตั้งแต่เริ่มต้นมาคือแบบฝึกหัดเล่นมาครั้งแรกๆเลย สองพันสิบเอ็ด ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีครับผมใช่ใช่ครับเริ่มเล่นเซิร์ฟงานแรกเลยเป็นงานของ Quiksilver ครับ สองพันสิบสอง อยู่ที่กาตาร์ครับได้อันดับห้ามาครับผมเป็นรุ่นเด็กครับตอนนั้นตอนแรกๆแข่งเนี่ยก็คือเพื่อนที่ว่าอยู่ในแก๊งเดียวกันอ่ะเขาก็ไม่เชื่อว่าผมอายุแบบยังน้อยอยู่เพราะหน้าตาผมก็แก่อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็คือเด็กสุดกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม เมื่อก่อนอ่ะเป็นเด็กเลี้ยงช้างก่อนที่จะมาอยู่นี่เลยแรกๆจริงๆผมเป็นเด็กอีสานเป็นเด็กเลี้ยงช้างเลยครับตั้งแต่ต้นเลยครับมีน้าคนหนึ่งครับก็คือเป็นญาติแบบห่างๆเขาเลยพาลงมาอยู่ที่ภาคใต้ครับชักชวนกันมาครับผม แรกๆใช่ไหมครับแรกๆผมคิดว่าเล่นแล้วมันเท่แบบสาวๆกรี๊ดสาวๆชอบอะไรพอหลังๆมามันชอบไปแล้วครับเล่นเป็นอาชีพไปเลยใช่ครับผม แข่งตลอดเวลาแข่งทุกปีใช่ครับผมแข่งทุกปีครับก็สุดท้ายมีอยู่วันหนึ่งนะครับก็คือปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ เนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือเขาไม่มีนักแข่งที่จะแข่ง longboard ครับโดยประเดิมครั้งแรกผมไม่ได้ฝึก longboard เลย ครับแล้วก็ก็คือผมมาหัดเดินเชือกเดินอะไรเงี้ยผมแล้วก็วันนั้นอ่ะคือเขาไม่มีนักแข่งของ longboard เขาก็เลยให้ผมไปแข่ง longboard ครับพอผมลงไปแข่งปุ๊บงานแรกเลยผมได้ที่สามแต่นั้นเป็นครั้งแรกแต่ฝึกเริ่มเล่นครั้งแรกคือผมเล่นมาด้วย shortboard ก็มีพี่ชิงอะไรเป็นคนช่วยสอนให้ ห่างไกลยาเสพติดแล้วแน่นอนครับแล้วก็แบบมีเพื่อนฝูงมากมายได้เจออะไรใหม่ๆเยอะครับแล้วก็ ทีเนี้ยผมก็ได้ไปแข่งที่เมืองนอกด้วยไปแข่งที่อินโดได้ไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ครับได้เจอแบบคนเก่งๆเยอะสร้างรายได้ด้วยหล่อเลี้ยงครับผม ก็พี่ชิงให้ผมไปเรียนที่ ไอ เอส เอ ครับผมครับได้ใบ certificate มาครับก็ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่สามารถสอน surf rescue ได้ครับการช่วยชีวิตคนแล้วก็ skill ในการเซิร์ฟหลักๆเลยคือเกี่ยวกับเซิร์ฟหมดเลยกำลังจะต่อเลเวลสองครับถ้าเกิดว่าผมจบเลเวลสามเนี่ยผมก็สามารถออกใบ certificate ให้ทุกคนได้เลย ช่วงแรกๆมาบุกเบิกเลยแรกๆเลยนะครับผมก็เป็น beach boy เป็น beach boy เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำหน้าร่มอะไรอย่างเงี้ยผมมาแล้วก็ มาเสิร์ฟอาหารเป็นเด็กบาร์ครับก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เล่นเซิร์ฟไปด้วยเป็นเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยผมมาส่วนมากก็จะได้เล่นตอนเย็นครับห้าโมงถึงหกโมงอะไรเงี้ยผมแล้วก็ช่วงแบบเช้าๆประมาณหกโมงถึงเจ็ดถึงแปดโมงอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็เริ่มขึ้นมาเป็นเปิดร่มเปิดร่มก็คือแปดโมงตั้งแต่แปดโมงครึ่งอะไรเงี้ย ต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างครับก่อนมาอันดับแรกเลยก็ฝึกซ้อมกำลังครับพักผ่อนให้เพียงพอดูแลร่างกายใช่ครับผมต้องฟิตร่างกายมาให้พร้อมถ้าเกิดว่าเราไม่มีกำลังหรือไม่มี basic อะไรมาก็สามารถมาเรียนเริ่มต้นได้เลยครับก็คือเป็นถ่ายเซิร์ฟเลยเราอยากจะมาลองยืนดูก่อนว่าเราสามารถเล่นเองได้ไหมอะไรเงี้ยอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราชอบจริงๆเราก็จะมี skill ต่อไปอะไรเงี้ยเราค่อยเรียนเพิ่มแล้วก็ไปฝึกกำลังมาเพิ่มถ้าอยากลองเล่นเองเลยอันนี้ผมก็จะไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราดูใน YouTube กับที่ว่าเรามีคนดูแลกับประกบของจริงอ่ะก็คือจะแตกต่างกันมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ดูรายละเอียดการที่ว่าเขาสอนอยู่ใน YouTube แต่พอเรามาสอนแบบว่าหรือหรือหรือเราว่าเรามาเรียนซึ่งซึ่งหน้ากันอย่างเงี้ยมันก็จะละเอียดกว่าอะไรเงี้ยก็คือเราในน้ำอ่ะเราก็จะมีอะไรคุณครูคนที่ว่าประกบเขาอ่ะเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมให้สำหรับนักเรียนต่อ ได้ครับมันจะมันจะมาเป็นเทคนิคเดียวกันเลยครับผมก็คือการเล่นท่าการ snap การลง bottom turn การยืนการวางเท้าครับการมองครับจะเหมือนกันเลยการทรงตัวจะมีความแตกต่างก็คือหนึ่งเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยบอร์ดมันจะเล็กใช่ไหมครับเราก็ควบคุมได้ง่ายเพราะมันจะเป็น truck ที่เราสามารถควบคุมด้วยด้วยด้วยช่วงเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ surfboard เนี่ยคือเราต้องบิดไปทั้งตัวบิดช่วงหัวไหล่อะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งบอร์ดมันใหญ่แล้วเราต้องใช้แรงเยอะกว่านั่นคือความต่างใช่ครับผมแล้วก็เราอยู่ในน้ำด้วยแล้วก็เวลาล้มก็จะต่าง <laughs> ชุดสำคัญครับผมเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็คืออันดับแรกเลยก็จะเป็นพวกเสื้อแขนยาวที่เป็นเป็นชุดที่ว่าว่ายน้ำชุดโดยเฉพาะเล่นน้ำหรือชุดกันแสง ยู วี เกงขายาวครับเพื่อที่จะกันสิ่งแปลกปลอมในทะเลอะไรเงี้ยก็จะอาจจะมีแตนทะเลอาจจะมีแมงกะพรุนมั่งครับผมอ่านี่คือสิ่งสำคัญเลยชุดสามารถช่วยเราได้ครับทางที่ดีก็ควรที่จะใส่ชุดสำหรับที่จะต้องเล่นน้ำเล่นเซิร์ฟอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้อีกเยอะๆเลยครับผมดีกว่าเยอะเลยใช่ครับพี่ได้มีเพื่อนฝูงมากมายได้มีคนรู้จักอะไรเยอะแยะตั้งแต่มีเซิร์ฟสเก็ตเข้ามานี่คือจะมีสปอนเซอร์อะไรเข้ามาเยอะมากเขาก็จะรู้เซิร์ฟเกี่ยวกับ surfboard มากขึ้น ผมคิดว่าได้ครับผมก็อีกอย่างหนึ่งมันอยู่ที่คลื่นของเมืองไทยด้วยครับผมผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคลื่นเมืองไทยอ่ะเหมือนกับคลื่นที่เมืองนอกหรือต่างประเทศอ่ะผมคิดว่านักกีฬาประเทศไทยอ่ะก็อาจจะแบบมีฝีมือพัฒนามากขึ้นกว่านี้ครับผมเพราะว่าคลื่นมันก็มีส่วนด้วย ถ้าเกิดว่าอยากเรียนกับผมใช่ไหมครับก็ตอนนี้สามารถติดตามผมได้ในทาง ไอ จี ครับก็เป็นพัท surfing ครับแล้วก็ Facebook จะเป็นพัท Memory ครับผมแล้วก็สามารถติดต่อทางเพจของ Pakarang Surf School ได้เลย